อ้าวทุกท่านนะครับผมมาเด้อมาเด้อมาเด้อนะฮะตอนนี้มีตลาดเปิดใหม่อยู่ที่หน้าบ้านลุงพลนะตลาดน้อยลุงพลของเรานะครับ
มาเลยเย็บเองเย็บเอง
เป็นแม่ค้ามาจากกำแพงเพชรนะครับผมขายกางเกงกางเกงกางเกงฮะกางเกงเจเจกางเกงเจเจกางเกงเจเจตัวละร้อยยี่สิบตัวละร้อยยี่สิบตัวละร้อยยี่สิบครับผม
พี่เสือ
เนื้อผ้าดีนะคะ
ตัวละร้อยยี่สิบนะฮะคนคนนี้นะจะเหมากี่ตัวครับผม
คนคนนี้อีกแล้วเหรอ
คนคนนี้นะถ่ายทีไรคนดูเป็นหมื่นทุกทีนะก็ถ่ายแต่คนคนนี้แหละฮะเขาซื้ออะไรพี่เสือก็ตามไปถ่ายนะคนดูเยอะนะคนดูเยอะคนดูเยอะคนดูเยอะ
เขาจะเมาอีกแล้วเหรอ
<laughs> คราวที่แล้วพี่เสือถ่ายเขาไปซื้อทุเรียน คนดูสี่หมื่น <laughs> แล้วคราวที่แล้วที่รถสิบบาทมาน่ะจำได้ไหม
อันนี้เบอร์เอ็ม
จำได้
ไอ้มินิบิ๊กซีนั่นก็ได้สองหมื่น
ที่รถไอ้นั่นมาน่ะเหรอ
เออ รถบิ๊กซีน้อยๆรถอะไรนะเคลื่อนที่นะ โอ้ยอ่ะอันนี้รถขายกางเกงมานะฮะ โอ้ลายนี้สวยพี่เสือเอาลายนี้นะครับผมร้อยยี่สิบลดได้ไหมครับกันเองเนี่ยฮะ
ตัวไหนสวยก็เอาไป
ลดแล้วค่ะร้อยยี่สิบอืมจากขาย
ลดแล้ว ไม่คิดจะลดอีกเลยฮะ
จากร้อยสามสิบเหลือร้อยยี่สิบ
สักร้อยสิบห้าไม่ได้เลยครับผม
ไปดูในตลาดร้อยห้าสิบนะ
ร้อยสิบห้าไม่ได้คือถ้าไม่ได้ลดมันไม่สบายใจไง
ขอให้ได้รถบอกห้าบาทก็เอา
เออคอยได้ลดสักห้าบาทสิบบาทก็ยังดีอ่ะ อ่ะเอออะไรนั่นก็สวยนู่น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 
ซื้อสามตัวลด
เบอร์ เอ็มเบอร์ เอ็ม อันนั้นน่ะ
ซื้อสาม
อัน
อ๋อนั่นเบอร์
ตัวลด
นี้เบอร์เอ็ม
เอ็มอ๋อ
นี่ไง
ลดให้อ่ะ
มีตัวหนึ่ง
อันนี้เบอร์ เอ็กซ์ แอล พี่เสือนี่เบอร์
เอ
เอ็กซ์แอล
้ ย ใส่นอนใส่นอน
อันนี้เบอร์เอ็กซ์ แอลอ๋อนี่นะครับ อ้าวลายนี้นะหมายเลขหนึ่งนะทุกคนช่วยโหวตมาหน่อยนะว่าพี่เสือควรจะซื้อลายไหนดีนะครับ หมายเลขหนึ่งนะฮะอันนี้ชื่อว่าลายปลานะครับ
จะกลับวันนี้บอก
กลับพรุ่งนี้ละ
หมายเลขหนึ่งลายปลานะฮะตอนนี้พี่เสือยังไม่ซื้อนะ เอฟ ซี ต้องช่วยกันโหวตมานะฮะคะแนนหมายเลขอะไรเยอะที่สุดพี่เสือถึงจะซื้อเลขนั้นนะครับ หมายเลขหนึ่งลายปลาอ้าวนะฮะต่อไปหมายเลขสองนะครับต้องดูเบอร์ก่อนว่าไม่ใช่ L หรือ เอ็กซ์ แอล หรือเปล่าอันนี้ใช่นะครับ
เย็บเองนะคะโอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณหลบไปก่อน
คุณคุณคุณ
โปรโมท
มานอนกับแม่มา
โอ้ย
ฉลองก่อนเนาะ
เปี้ยมานอนกับแม่
ไปโน่นเลยคุณ
หลบไปก่อน
ฉลองดูกางเกง
เอ
เปี้ยจะใส่
สวยไง
อ
กางเกงเหรอ
เห็น
คุณดู
มา
พี่เสือ
เท้า
อยากได้
รู้
คุณก่อน
กางเกงเหรอ
เลย
ค่ะคุณคะ
เปี้ยจะแย่งซีน
หลบไปก่อนแล้วแล้วแล้วเขาจะซื้อขายของกันอ่า
เท้าคุณก่อนค่ะเนี่ย
เปื้อนเท้าเปื้อน
เอามา เปี้ยจะแย่งซีนอย่าแย่งซีนนะ
อยากมีส่วนร่วมทุกอย่างจริงๆนะฮะ
มันมัน
อย่าอย่าแย่งซีน
โชว์ความหล่อของมัน
เออเอาเอาเอาไล่เลย
เอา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 
จัดเลยมันจะตกใจแล้วมันจะไป
เอาต่อไปหมายเลขสองนะครับ
หนูถือก่อนนะ หนูถือไปให้นายดูกันเด้อแม่สองตัวหนูถือไปให้นาย
จ้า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 
หมายเลขสองนะฮะเป็นลายสีออกโทนดำฟ้าขาวนะฮะอันนี้ตั้งชื่อลายว่า อังกฤษโอเคนะฮะหมายเลขหนึ่งลายปลานะฮะหมายเลขหนึ่งลายปลานะครับเห็นไหมครับมีน้องปลาอยู่เนาะ
นี่
หมายเลขสองลายอังกฤษครับผม หมายเลขสองลายอังกฤษนะฮะอ้าวนะครับตอนนี้มีสองตัวเลือกแล้วนะครับที่พี่เสือชอบนะฮะ อ่ะขออีกหนึ่งตัวเลือกแล้วกันครับหมายเลขสามนะครับ
สีน้ำเงิน
ดูดูไซส์ก่อนดูไซส์ก่อน
ไซส์เหมือนกันไซส์เหมือนกัน
หมายเลขสามเอ็กซ์ แอลโอเคนะฮะ
เอ็กซ์ แอล เอามาเบอร์เดียว
หมายเลขสามลายเต่านะครับจริงๆคือลายเดียวกันกับไอ้นี้แหละเพียงแต่ว่าสีอันนี้จะออกสีน้ำเงินเหลืองเขียวนะฮะอันนี้จะเป็นสี turquoise หรือสีน้ำทะเลเนาะนะครับ อ่ะทุกคนโหวตกันมานะครับ โหวตกันมานะครับผม ตอนนี้ยังไม่เลือกเราให้ เอฟ ซี เขาเขาโหวตมาก่อน เราใส่ตามใจ เอฟ ซี ครับนะฮะหมายเลขหนึ่งลายน้องปลาสีฟ้าน้ำทะเล หมายเลขสองลายอังกฤษสีดำฟ้านะฮะ หมายเลขสามลายน้องเต่าสีน้ำเงินเขียวเหลืองนะครับอ้าวนะฮะ อ่ะเดี๋ยวถามอีกคำหนึ่งครับลดได้กี่บาทครับผม
ลดไปกี่บาทเอากี่ตัวละคะ
ยังไม่ยอมนะยังไม่ยอมนะ
ห้าบาท
คือมันไม่สบายใจนะถ้าไม่ได้ลดนะทุกคนนะครับ
เอากี่ตัวละคะบาทหนึ่งค่ะ
<laughs> เอ๊ะจะให้ฝากช่องดีไหมเนี่ย
ลดได้บาทหนึ่ง
โอ
ลดได้บาท้
อ่ะทุกคนนะอย่าลืมโหวตกันมานะฮะ ระหว่างที่ถ่ายคลิปนี้นะฮะมันเพิ่งจะได้แค่สี่นาทีนะครับ มันหากินไม่ได้นะทุกคนนะมันต้องหาเรื่องให้ได้แปดนาทีนะฮะ อ่ะเดี๋ยวไปหาเรื่องกับอะไรต่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ้าวเดี๋ยวไปหาอย่างอื่นถ่ายต่อให้ได้แปดนาทีก่อนนะครับ
เดี๋ยวจะเอาไปโปรโมทปลายยางเนี่ย
อ่ะทุกคนอย่าลืมโหวตกันเข้ามานะครับโหวตกันเข้ามานะฮะ หมายเลขหนึ่งนะฮะสี turquoise น้ำทะเลสีฟ้าหมายเลขสองนะครับสีอังกฤษนะครับเอ้ยลายอังกฤษนะฮะสีขาวดำฟ้านะฮะแล้วก็หมายเลขสามนะฮะลายน้องเต่าอะสีน้ำเงินเขียวเหลืองนะครับ อ่ะโหวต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 นะฮะโหวตฟรีโหวตฟรีไม่ต้องเสียเงินค่า เอส เอ็ม เอส เด้อ โหวตฟรีโหวตฟรีนะครับ
นี่
อ้าวตกลงนะครับได้จังกึมซื้อสองตัวนะครับ ลายสีน้ำเงิน ลายเต่านะครับ เอาลายเดียวกันแต่คนละสี
อืม
อ่าลายเดียวกันนะฮะสีฟ้า turquoise น้ำทะเลนะครับ อันนี้เขาลดให้ไหม
หืม
ไม่ได้ลดเหรอ
สองร้อยสี่สิบ
อุ้ย ซื้อตั้งสองตัวก็ต้องลดสิอย่างน้อยห้าบาท
เขาไม่ลด
ทำไมลดให้บ่
อืมก็เขาบอกแล้วเขาไม่ลด
อ้าว อันนี้ทำไมนอน หลับหรือยังเนี่ย ทำไมหลับแล้วลืมตา อ้าวไม่หลับไม่หลับไม่หลับ
ไม่รู้ อารมณ์ละ นายใส่ได้หรือเปล่านายใส่ไม่ได้ก็เสร็จเมียแล้ว
ได้ มันเอ็กซ์ แอล แล้วมันใส่ได้แหละ มันใหญ่สุดแล้ว พา พาทุกท่านเดินไปดูบรรยากาศที่หน้าบ้านลุงนะหลังจบการแถลงข่าวเมื่อสักครู่เนาะนะครับ เป็นอย่างไรบ้างนะฮะ อ่ะตอนนี้ก็ยูทูบเบอร์เราก็กระจัดกระจายนั่งอยู่คนละมุมสองมุมนะครับ อ่าตอนนี้ก็ชัยชาแนลนั่งอยู่กับตูมตามนะครับ โอ้ดอกไม้วันนี้สวยงามมากนะครับ
ลองเข้าไปใน
โอ้นี่นะฮะดอกไม้สวยงามมากครับผม นี่นะฮะกำลังบานสวยจริงๆนะฮะ โอ้สวยนะครับ แล้วก็ล่าสุดเนาะนะหลายคนเพิ่งจะสังเกตเห็นในตอน วันนี้เองนะนะว่า อ่านี่นะครับ เขาเรียกว่าตรง จั่วบ้านเนาะนะตรงจั่วบ้านนะที่ลุงเคยติดรูปพระติดรูปม้านะฮะ ติดรูปอ่าพญานาคนะฮะ ตรงจั่วหน้าบ้านตรงนี้นั้นนะลุงได้ถอดออกมาแล้วนะครับผมนะฮะ มี เอฟ ซี หลายท่านเนาะเคยแนะนำไว้เนาะนะว่า อ่าไม่อยากให้ติดตรงหน้าบ้านตำแหน่งตรงนี้นะมันไม่ดีนะจะต้องเหนื่อยจะต้องเดินทางจะต้อง อ่ามีเรื่องให้ร้อนใจอยู่ตลอดเวลาเนาะนะ ตอนนี้ก็ถอดออกมาแล้วนะครับผมนะนี่คือภาพล่าสุด ที่เราเห็นในวันนี้นะครับผมเมื่อวานพี่เสือก็ ยังเห็นอยู่นะถ้าจำไม่ผิดนะยังเห็นอยู่นะ แต่ไม่ได้สังเกตที่ตื่นมาตั้งแต่ตีห้ามาไลฟ์สดนะไม่ได้สังเกตเลยว่าตรงนี้ภาพหายไปหมดแล้วนะครับนะภาพที่ติดอยู่ตรงจั่วตรงนี้เนาะนะ น่านะฮะมาดามนะอยู่ในช็อปมาดิพีทนะกับต้นอ้อรัตนานะครับ อ้าว นู่นทางนู้นก็มีอีกนะฮะแม่พีกับแม่มาต่อยนะครับลุงฟื้นกับป้าคำสายก็ไลฟ์อยู่นะฮะตอนนี้นะฮะ
ไม่เห็นเหรอคะ
ขายของไปด้วยนะฮะอ้าว อ่ะไปดูต่อไปดูต่อมีอะไรอีกอ้าวนะนั่งหลับแล้วนะฮะ ทางนี้มีอะไรครับมีกล้วยมาขายบ่
มีกล้วยค่ะ
อันนี้อะไรเนี่ย
มีกล้วยมีกระบอกมาขายนะฮะทางนี้นะฮะ
ลูกมะขามป้อมค่ะ
โอ้มะขามป้อมนะฮะ
ค่ะ
มะขามป้อม
ไม่ได้จะไปไหนเนี่ย
ป้าตำส้มตำที่ร้านพี่เฟื่อง
อ๋อไปตามส้มตำที่บ้านพี่เฟื่อง
ไปไปกินด้วยกันนะพี่ออน
มะขามป้อม
อ๋อเดี๋ยวไปกินด้วยกันเนาะนะฮะ
ยี่สิบค่ะ
โอ้ยี่สิบบาทเอง
อ่าขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับผมนะบรรยากาศล่าสุดตอนนี้นะครับ
มะขามป้อมยี่สิบบาท
ขอบคุณที่ช่วยกัน
ครับรวมค่าส่งร้อยห้าสิบบาทครับ
ดูโฆษณาแบบไม่กดข้ามให้เสือพาไปมีรายได้นะคร
ครัับ
บ วันนี้ขอให้ทุกท่านรวยๆๆๆนะครับ
แม่ไง